นางสาวณิชาภาเจริญภาคินรัตนะ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการตลาด นางสาวณิชาภาเจริญภาคินรัตนะ ประธานบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์พเวียงจำกัด และบริษัท เจ พี เอ็น Intertrade จำกัด ผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยเป็นผู้ก่อตั้งและขับเคลื่อนการประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ และการดำเนินธุรกิจแบบ เอ็ม แอล เอ็ม ขึ้นสู่อันดับต้นๆของเมืองไทยจนปัจจุบัน สร้างงานและความมั่นคงให้กับเครือข่ายและองค์กร
ทุกครั้งที่ทำต้องดีที่สุด ทุกครั้งที่ทำต้องสุดชีวิต
ทำงานจนประสบความสำเร็จ เปิดโอกาสให้กับทุกคน ได้เติมเต็มความฝันจนเป็นเจ้าของธุรกิจ ได้สร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนเป็นจำนวนมาก
ตัวดิฉันเองนะคะก็เริ่มต้นจาก เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งซึ่งขาดโอกาสนะคะ แต่สิ่งแรกที่ตัวดิฉันเองมีความฝันมีแรงบันดาลใจตั้งแต่เด็กว่า อยากจะประสบความสำเร็จนะคะและแล้วตัวดิฉันเองก็ได้ออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบสองปีก็ได้ไปสมัครเป็นสาวโรงงานเย็บผ้าก็ผันตัวเองมาเป็นสาวยาคูนะคะเป็นเซลล์ยาคูนั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะตัวดิฉันเองได้มาพบธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เครือข่ายเป็นธุรกิจที่สวยงามมากขอสมัครแล้วก็เรียนรู้พัฒนาตนเองใช้ระยะเวลาประมาณอยู่ที่เก้าปี ทำให้ดิฉันประสบความสำเร็จในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เครือข่าย หลังจากนั้นนะคะตัวดิฉันมีความฝันว่าสักวันหนึ่งอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ตัดสินใจเปิดบริษัทเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ถ้านับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ ย่างเข้าสู่ที่ปีที่สิบแปดนะคะนี่คือที่มา
นางสาวณิชาภาเจริญภาคินรัตนะ ได้ดำเนินการเชิงธุรกิจทางการตลาดอย่างต่อเนื่อง และมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ด้วยยึดหลักความซื่อสัตย์ในการดำเนินธุรกิจเรื่อยมา
สิ่งที่ดิฉันประสบความสำเร็จในธุรกิจก็คือยึดมั่นในเรื่องของความขยัน นะคะ มีวินัยแล้วก็อดทนไม่เลิกล้มความตั้งใจมีคุณธรรมและที่สำคัญที่สุดนะคะธุรกิจนี้เรื่องของการมีวินัยในตนเองเรื่องของความขยันความมุ่งมั่นและความซื่อสัตย์ต่อองค์กรต่อทีมงานเราก็จะเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะเราก็ต้องเป็นคนดีมีความกตัญญูต่อบิดามารดาด้วยนะคะปัจจุบันนี้ดิฉันก็มีความหวังว่า วันหนึ่งที่ดิฉันประสบความสำเร็จดิฉันได้กลับมาสร้างมาเดอร์ภูเวียงซึ่งเป็นบ้านเกิดของดิฉันเองเราก็เปิดเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวให้กับหลายๆคนที่เข้ามาจะได้สร้างแรงบันดาลใจว่าตัวดิฉันเองเป็นตัวอย่างของความสำเร็จซึ่งเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งสามารถมาสร้างบ้านและมีบริษัทและเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วอยากให้ทุกคนแบ่งปันให้กับคนรอบข้างคนที่ขาดโอกาสนะคะให้เขามีโอกาสเหมือนเราและดิฉันเชื่อว่าทุกคนที่ยืนหยัดมุ่งมั่นดิฉันเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับดิฉันได้ทุกคน ดิฉันในฐานะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งนะคะดิฉันเข้าใจนะคะหลายคนที่ขาดโอกาสนะคะซึ่งถ้าเป็นวันเกิดของดิฉันดิฉันก็จะมอบทุนการศึกษาให้เด็กในอำเภอภูเวียงสิบกว่าตำบลนะคะซึ่งเราก็ได้คัดเลือกมาตำบลละสิบคนทุนการศึกษาของเด็กประมาณร้อยท่านหรือผู้สูงวัยที่อายุหกสิบปีขึ้นไปที่ยากจนไม่มีลูกหลานที่จะดูแลนะคะเราก็จะให้ในทุนการศึกษาของคนที่สูงวัยด้วยชาวบ้านเราเดือดร้อนไฟไหม้นะคะเราก็มีทุนส่วนหนึ่งที่ไปมอบให้กับผู้ที่เจอประสบภัยเรื่องของไฟไหม้ด้วยเราก็ได้ช่วยเหลือมอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นเพื่อซื้อเครื่องไม้เครื่องมือช่วยคนป่วยและในส่วนด้านการศึกษานะคะการศึกษาเราก็มีมอบเงินให้กับมราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะที่เราได้สนับสนุนงบประมาณของบริษัทด้วยบวกกับตัวเราด้วยที่ให้น้องๆได้มีโอกาส
ด้วยคุณูปการดังกล่าว สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จึงมีมติเป็นเอกฉันท์มอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการตลาดให้แก่นางสาวณิชาภาเจริญภาคินรัตนะเพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
ตัวดิฉันเองก็ ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ดิฉันขอขอบคุณท่านอธิการบดีมราชภัฏพิบูลสงครามที่ให้การสนับสนุนนะคะตัวดิฉันเองเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมมือกับมราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ
ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นางสาวณิชาภาเจริญภาคินรัตนะ